กาสบายดีกันมันทุกคนไม่ได้กระจุกระพ่อล็อกกี้มันนี้ก่นซีมาแนะนํำห้างอาหารเรียกว่าเป็นห้านสเต็กก่าเพราะว่าเป็นเมนูหลายเมนูที่ราคาเบแพงที่ห้างมันตั้งอยู่ห้านอาบอยู่บ้านพลพนเวาเนาะแถวปั้มน้ำมันแล้วเดี๋ยวจะขึ้นซื้อเพจไตแถวนี้ให้ยูนเลยเพื่อถ่บุ้งหทางและไปถามอยู่หนันได่แล้วตอนนี้กะ ซีร้องไปเบิงว่ามัน,น,นจะเป็่นรสชาติที่ไหนแล้วก็นิมารีวิวไปฟังเนาตามความรู้สึกของแท้เลยตอนนี้เพื่อว่ายเป็นการซีเวลยกันเกี่ยมเป็นสบายดีสำหรคนนี่กับม้อนท้านละลรัอยู่อันนี้ก็คือฮานซูปเปอร์สเต็กอยู่แถวบ้านยังเกาะพินโพยังเกาะบนพะเนาเนาะเออไป,ไ,ปไปเลย

โอ้ผู้เบาผู้เบาวไม่ไม่ได้ผู้เบาเรารอเลยน่าเนเรยสั้งเมนูไม่แต่เจ๊เมนูมนมืดเลยตเามอออใหู้เบาน้อยด็กเสือเดิกเสืรออยู่ได้เรี่องได้เรี ทุบ <mile> ้ฮะเมนูแนะนำไม่อย่างอายต้องบอกะเยกองมัวพอดีกีนมาผิดคอปน่ะ เมนูแนะนำอย่างนี้เมนูแนะนำอ่ะที่เป็นเปอร์สต็กเปอร์สต็กกว่าจอยจเไอ้กปอร์สต็กจะป็นอยู่ป้ายนี่เป็นบ่อปิดอยู่ป้ายมาไงจะลืมมาแนะนำตามป้ายเป็นบ่อาเมนูซิงนเชื่จะกินแต้เฉพาะห้านี่นเดียวอ๋อสิ่งในเชื่อของ้าน่าาเดี๋ได้ได้ เนูห้านมาหาุสเต็กก็ต้องกินสเต็กมบอกระัสเต็กเอาสเต็กันขาหมูราคาเบาๆหน่งเต้าอยู่นะเอาสั่งอะไรสั่งแล้วหอมูไกะสองสองแล้วอเครื่องดื่ออข้าวเยวข้าวเคียวแก้วอ่เอาข้าวเคียวแล้บดว่า เขเ่ยนกินเกอ่นันนกันแพตซี <t <t ้ป่แพตซี้กันมันมีโคกับซีโร่กับค้นธรรมดา เช็ดอายกล้องอาหารมาลวตอน้ปลาเกดตีคสเต็กแกวบหมูติมซจ้าิ้นเนแะอนเนี้ิมซอนเนี่ย้ิ่มอเ่้ิมอเนยซอนเนี่ย้ซอสเนี่ยซอสเต้ตมอนนี้

มาตอนนี้ก็ไปกันมาละเต็นบุซราน่บอกว่าสุดยอดสุดยอดพอกินได้อยู่ตอนนี้กับเซฟเนาะเซฟอาหาร หน้การบริการก็ดีแถมบรรยากาศห้านี่ถึงถึงจะมืดไดดนึงแต่ว่าเป็่นสไตล์แบบค่อยมากอย่านและมันจะไม่ได้มีแต่ตำหนิเนาะพอตอนไทยพอห้านยังบเรล้วตอนนั้นหันแล้วตอนนี้นี่น่าจะค่อยๆเฮ็ดไปอีกพอเขาจะว่าเขาจะหันว้างแผนกันค่อยๆเฮ็ดไปแล้วจะตืมโตบ่คันจอรบูพีดมุมแบบนี้บอลไทยฮุบมีน้ากบพวก ยังดีมเนี่ยไงโบแพงหลายก็คือปก,กติแหละแต่ว่าการบริการนี่มากมากบริการเพราอมันใบอยู่คือแบบสร้างไปปุ๊บแล้วไงคือเห็ดเลยโบโบซ่าปรนไะดี๋ยวกะถ้าใครกะไปกินกระลองได้อยากกินกระลองได้ตอนนี้กะเมื่อจะมีเนาะรีวิวเนาะถ้าใครมาไกลอย่ายลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เห็ดคลิปต่อไปเนาะตอนนี้กะไปก่อนบ๊ายบาย